ข้อ 120 แม้พระอานนทเถระอาศัยความที่ตนเป็นพหูสูต จึงถึงความเป็นผู้อันพระศาสดาสรรเสริญว่า ภิกษุทั้งหลายอานนท์เป็นยอดของภิกษุสาวกทั้งหลายของเราผู้เป็นพหูสูต อันหนึ่ง ภิกษุผู้เป็นพหูสูตย่อมเป็นผู้มีลาภเกิดขึ้นโดยไม่ยาก ในข้อนั้นมีเรื่องดังต่อไปนี้วงเล็บเป็นอุทาหรณ์ได้ยินว่าพราหมณ์คนหนึ่งคิดว่าการบูชาพระพุทธรัตนะและพระสังฆรัตนะก็ปรากฏอยู่ พระธรรมรัตนะจะชื่อว่าเป็นอันบูชาแล้วด้วยอย่างไรหนอ จึงเข้าไปเฝ้าพระศาสดาทูลถามเนื้อความนั้น พระศาสดาตรัสว่า พราหมณ์ ถ้าท่านปรารถนาจะบูชาพระธรรมรัตนะ ก็จงบูชาภิกษุผู้เป็นพหูสูตรูปหนึ่งเถิด พราหมณ์ทูลว่าพระเจ้าข้าขอพระองค์ตรัสบอกภิกษุผู้เป็นพหูสูตวงเล็บด้วยเถิด พระศาสดาตรัสว่าจงถามภิกษุสงฆ์เถิด เขาเข้าไปหาภิกษุทั้งหลายกล่าวว่า โปรดบอกภิกษุผู้เป็นพหูสูตทีเถิดขอรับ ภิกษุทั้งหลายกล่าวว่า พระอานนทเถระสิพราหมณ์ พราหมณ์บูชาพระเถระด้วยจีวรอันมีราคา1,000ฉะนี้แล เรื่องนี้มาในอรรถกถาแห่งมหาโคสิงคสารสูตร